วันนี้เราก็จะพาทุกคนมารู้จักกลุ่มอาการ nephrotic syndrome นะคะ ซึ่งกลุ่มอาการนี้นะคะ ก็เป็นกลุ่มอาการที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยเด็กนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มอาการนะคะที่ไตเนี่ยมีการสูญเสียโปรตีนเนี่ยออกมากกว่าปกตินะคะทำให้เด็กเนี่ยมีอาการบวม แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้ อาการที่สำคัญตัวแรกเลยนะคะ ก็คืออาการบวมนะคะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอาการปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ซึ่งการปัสสาวะเป็นฟองเนี่ยเป็นไซน์สำคัญเลยนะคะ ที่สังเกตได้ว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะเนาะ ถัดมานะคะก็จะมีอาการน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้นะคะ จากการคั่งของของเหลว แล้วก็จะมีเบื่ออาหารอ่อนเพลียตามมาได้นะคะ การพยาบาลที่สำคัญเลยนะคะ ก็จะมีการชั่งน้ำหนักทุกวันนะคะ แล้วก็การวัด ไอ โอ ติดตามอาการบวม วัดสัญญาณชีพโดยเฉพาะความดันโลหิตนะคะ แล้วก็จะมีการจำกัดเกลือในอาหาร ยาที่ใช้นะคะ ก็จะมีสเตียรอยด์แล้วก็จะเป็นยาขับปัสสาวะร่วมด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นการติดตามผลตรวจทางห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับแลบที่เกี่ยวกับค่าการทำงานของไตนะคะ ก็ตอนนี้นะคะที่ร้านมีชีตสรุปของการพยาบาลเด็กและวัยรุ่นอยู่นะคะ ใครสนใจก็ไปเข้าไปดูได้ที่ ไอ จี ร้านเลย